โอ้แล้วแล้วคนนั้นน่ะนั่นน่ะคนคนนั้นล่ะคนนั้นล่ะคะคนนั้นล่ะ อ้วนคนนั้นล่ะ
มีหลายคนเดี๋ยวเรา
อ้วน
มาพี่ มีใครอุ้มมาได้ไหม
แล้วแล้วนั่นน่ะ
ไปช่วยลูกไปคนเก่ง เอาหมวกไว้ข้างหลังได้ไหมคะ
ไม่ไหวค่ะ เป็นไรเป็นไรแรงไหมอ่ะ
ขาดเส้นเอ็นขา
เนี่ยเดี๋ยว
ขา ขอไปโรงพยาบาล เดี๋ยวเราต้องไปโรงพยาบาลไหนนี่
มามาจากไหนคะ
นี่อยู่บ้านม่วงนี่ค่ะ
โอเคไปกันไปกันหาค่ะ เอาไปกันหาค่ะ
ไทยสมบูรณ์นะครับหมู่สอง
ไทยสมบูรณ์หมู่สองอำเภอสังขะไทยสมบูรณ์หมู่สองอำเภอสังขะพังหมดเลยเด็กน้อยพังหมดเลยครับ พังหมดแล้ว
บ้านหลังหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ผมช่างก้อมนนท์นักประดิษฐ์คนจนครับเมื่อเช้านี้ดูข่าว กัมพูชานะครับ ได้เปิดฉากยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าฝั่งไทยเกิดการสูญเสียมีประชาชนมีพลเรือนฝั่งไทยนั้นล้มตาย เด็กวิ่งหนีกระเจิงวุ่นวายนะครับโรงเรียนที่เปิดอยู่โดนระเบิด จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ข้ามมาฝั่งไทยครับครูอาจารย์พาเด็กนั้นหนีเข้าบังเกอร์วุ่นวายเลยทีเดียวครับ การเปิดฉากโจมตีสำหรับกัมพูชาและไทยนั้นได้เปิดฉากผมก็รอฟังเสียงปืนแตกอยู่นะครับว่า จะเกิดขึ้นเมื่อไรนะครับมีการยูยูยั่วยุนะครับกันมานานแล้วพร้อมกับเจรจาทั้งทางการทหารฝั่ง รัฐบาล ทูตต่างๆก็เจรจาแล้วฮะก็ไม่สำเร็จ ก็เลยเปิดฉากยิงเมื่อเช้ามืดนะครับก่อนที่จะเปิดฉากยิงเขาก็เอาโดรนมาบินมาสำรวจฝั่งไทยก่อน ดังนั้นก็ใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับแบบไม่มีเป้าหมาย พลเรือนของเราล้มตายและ จรวดเหล่านี้ฮะ สามารถย้ายฐานไปได้เรื่อยๆทุกที่ตามถนนเขาก็ยิงแบบไม่สนใจ พลเรือนของเขา พลเรือนที่หนีตายขับมอเตอร์ไซค์จะหนีอยู่ เขาก็ยิงข้ามกลางถนนผู้คนมากมาย ทำให้ เกิด ความโมโหสำหรับผมแล้วขนหัวลุก ดูภาพประชาชนที่ล้มตายนะครับขนหัวลุกแล้วน้ำตาไหลเลยว่า เฮ้ย อันธพาลเขาเป็นอันธพาลทำแบบนี้ไม่ไม่มีเรื่องของมนุษยธรรมและไม่มี ไม่มี ความคิดภายภาคหน้าว่าเขาจะสูญเสียพลเรือนหรือพลเรือนเขาจะเป็นไงเขาไม่รู้เขาอยากจะเอาชนะอย่างเดียวก็คืออันธพาลอันธพาลนั้นแพ้ หายเจ็บแล้ว เอาใหม่ ป่วย ฟื้นขึ้นมาก็มาอันธพาลใหม่นี่คืออันธพาลไม่ใช่นักเลงนักเลงก็คือ จบเลยนะครับจบคือจบเลยนะครับนักเลงตายคือตายเลยอะไรประมาณนี้ นะครับ ข่าวข่าวต่างๆตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับมีการเคลื่อนพล จากชุมแพบ้านผมเองนะฮะค่ายของผมค่ายทหารไอศักดิ์พลเสพก็ ลากปืนใหญ่ไปเข้าขอนแก่นไปอ่าศรีสะเกษไปอุบลเมื่อคืนนี้ก็เห็นแต่ผมไม่ได้เผยแพร่เผยเผยภาพเผยแพร่ภาพอย่างใดเพราะ ทางนู้นเขาจะรู้แต่ต้องขอบคุณฝั่งเขมรเขาถ่ายรูป ไลฟ์สดมาตลอดว่าเขาใช้ ปืนใหญ่เขาใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงตามถนนไม่ได้ยิงที่ฐาน เราก็ส่ง เอฟ สิบหก เข้าไป ที่จะระเบิดฐานเขาแต่เขาก็ยังมีจรวดที่เคลื่อนย้ายไปในพื้นที่ต่างๆอยู่ วันนี้ผมช่างก๊อฟปนนท์นักประดิษฐ์คนจนช่างก๊อฟปนนท์อาสาฝนหลวงก็เลยอยากเสนอแนะพี่ๆทหาร จะรบยังไงให้เขานั้นเข็ด ถ้ารบให้เขาไม่ให้เขาร้องไห้ไม่ให้เขาเข็ดหลาบ อันธพาลเขาก็จะกลับมาอีกอยู่เหมือนเดิมกวนประสาทนั่นคือ เขมรแดงเป็นอย่างนั้น ใช้โดรนครับโดรนค่ายราชธรรมนูญที่มีอยู่โดรนทิ้งระเบิด โดรนทำการเกษตร ทิ้งระเบิดเหมือนยูเครนรบกับรัสเซียใช้โดรนคนกลุ่มน้อยกว่าแต่โดรน เอาไปติดอินฟราเรด ติดอินฟราเรด นะครับเพื่อที่จะทำลายข้าศึกในเวลากลางคืน เพราะพื้นที่ที่รบนั้นเป็นพื้นที่ป่าไม้เราไม่สามารถยิง ไม่สามารถเห็น ข้าศึกได้ ตามระยะ ที่ไกลระยะหวังผลยิงตรงๆก็ไม่ได้โดนต้นไม้โดนป่า ต้องต้องใช้ การยิงโดยปืนใหญ่วิถีโค้งจรวดวิถีโค้งที่เขายิงข้ามมาเขาก็ไม่รู้ว่าจะตกที่ไหนเขาขอยิงเพื่อเอาคืนไทยนึกภาพว่าแต่พลเรือนของไทย บาดเจ็บและล้มตายไปเยอะนะครับบางทีก็ทานข้าวกับลูกอยู่ตอนเช้า กับหลานอยู่ผู้เฒ่าผู้แก่โดนระเบิดที่บ้าน นะครับขน หิ้วไปโรงพยาบาลไส้แตกเลือดอาบอุ้มหลานตัวน้อยๆ ขวบสองขวบดูฮะยายกับตาเอาหลาน เลี้ยงดูหลานแต่โดนระเบิด จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ลง เพราะเขายิงนะครับตามภาพตามวิดีโอที่ผมจะขึ้น เขายิง โดยไม่มีเป้าหมายเขายิงเพื่อหวังผลกำจัดหรือฆ่าพลเรือนของประเทศไทย เพราะฉะนั้น เราจะอยู่ใหญ่ครับ ผมดูคลิปแล้วผมร้องไห้ขนหัวลุกเลยขนหัวลุกก็ของขึ้นครับร้องไห้น้ำตาจะไหลคือผมอุ๊ย อะไรวะผมก็เลยโพสต์ใน Facebook แต่วันนี้ ผมพร้อมครับ นักประดิษฐ์คนจน ที่เคยทำหุ่นยนต์ต่างๆแข่งขันมาเยอะแยะมากมาย ทั้งอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งไฟฟ้าทั้ง mechanic ทั้งเครื่องกล ผมไปช่วยทำโดรนทิ้งระเบิดได้ ค่ายราชธรรมนูญมีแล้วครับผมโดรนทิ้งระเบิด เป้าหมายแต่พื้นที่เป็นป่าไม้เราสามารถไปได้ตอนคืนทำโดรนอินฟราเรด เจาะเป้าหมายตอนกลางคืนใช้อินฟราเรดมองจับความร้อน มองตอนกลางคืนพิชิต เป้าหมายได้แบบ รวดเร็วเอาให้เข็ดเอาให้ร้องไห้ฮะ อันธพาลถึงอยู่เอาแบบตายเอาแบบป่วย อันธพาลถึงจะยอมเพราะฉะนั้น อันธพาลเขาเล่นแบบนี้เราเป็นนักเลงก็จริงครับพร้อมจบ แบตเตอรี่ พร้อมที่จะสั่งการรีโมทระเบิดทุกเวลา แบตเตอรี่พร้อมที่จะพ่วงระเบิดเมื่อโดน ชนเป้าหมาย แบตเตอรี่ขาดระเบิด แบตเตอรี่ขาดสั่งให้ระเบิด ผมสามารถทำได้ หัวแรงวัดจี มิเตอร์ ตัวดูดตะกั่ว ฟักตะกั่วพร้อม ตอนนี้ครับผม ฐานอาสาหรือประชาชนอาสาชปลต่างๆเรียกลมพล ที่เขตชายแดนเรียบร้อย ก็ขอเรียกนักประดิษฐ์มาครับเรียกลมพลอาสาประดิษฐ์มา ผมพร้อมที่จะช่วยภาคประชาชนพร้อมสู้ ภาคประชาชนพร้อมลงทุนซื้อโดรนถ่ายภาพ บินด้วย iPad iPhone สมาร์ทโฟนต่างๆ ขอให้ สอนพวกผมใช้ระเบิด ติดระเบิดให้ผม ผมบินเอง ผมผมบินเองได้หรือท่านที่บินเป็นอยู่แล้วก็เรียกตัวมาผมทำเพิ่ม เพราะปืนเล็กปืนคอ หรือปืนอาก้าปืน เอ็ม สิบหก ของพวกเราไม่สามารถยิงเข้าเป้าหมายได้ อาร์ พี จี ไม่สามารถยิงได้ ต้องยิงวิถีโค้ง เมื่อเขายิงจรวดวิถีโค้งมานะครับเขาก็ย้ายไปเรื่อยแต่เราฮะสามารถใช้โดรน ปิกาเซ่โดรนพีชีพหรือ โดรนถ่ายภาพเรานี่นะฮะในระยะหนึ่งกิโลเมตร หรือแนวหน้า บินพีชีพใส่รถยิงจรวดของเขาทำลายเป้าหมายเขาไม่มีเครื่องยิงจรวดแล้ว เขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรพลเรือนเราได้เพราะปืนใหญ่เรานะครับ จับเป้าหมายได้ถึงจะยิง แล้วแม่นยำแต่เขาย้ายเขารู้ทางเราแล้วฮะ เขารู้ทางเราแล้วเขาไม่อยู่เป็นฐานเหมือนเดิมนะครับ เครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไม่อยู่เป็นฐานเหมือนเดิมนะครับเราทำลายฐานด้วย เอฟ สิบหก ก็จริงแต่เขาไปเรื่อยครับทุกวันนี้เขารู้ทาง เราต้องเล่นแบบโดรน ใส่อินฟราเรด เล่นกลางคืนครับผมเอาคืนตอนกลางคืนบุกตอนกลางคืนทิ้งระเบิดตามคูเลต แล้วก็ ยึดฐานที่มั่นเพราะเขาวางทุ่นระเบิดไว้หมดแล้วเราจะมาระแวงทุ่นระเบิดก็โดนเขายิง เล่นบอมตอนกลางคืนแล้วก็ขึ้น ยึด วางวางวางเคโมไว้เข้ามาก็กดเคโมก็แค่นั้น เอาแบบที่กองทหารโกนไอ้กองทหาร กองโจรของเราฮะ sapper ขึ้นเลยครับผม โดรนพร้อม ทำให้ โดรน ผมพร้อมที่จะไปทำให้ติดอินฟราเรด โดรนทิ้งระเบิดโดรน เอาไฟเลี้ยง ชนวนระเบิดเมื่อชนเป้าหมายระเบิดผมพร้อมที่จะไปทำให้ ผมดู คอลเลกชันมาเยอะ ผมพร้อมที่จะอิเล็กทรอนิกส์ pneumatic กลไกวิ่งทิ้งระเบิด กลไกเครื่องกลต่างๆผมพร้อมจะทำให้ครับ ของมันมีแล้วฮะรักชาติอยากอยากจะไปช่วยรบ นะฮะเรารบตัวต่อตัวรบด้วยปืนไม่ได้ครับผมโดนทุ่นระเบิด เขาเล่นโกงก่อน เรา โกงกลับเป็นสองเท่าเอาให้เข็ดครับเอาให้ร้องไห้วันนี้ผมก๊อฟอนนท์นักประดิษฐ์คนจน จังก๊อฟอนนท์นัก ประดิษฐ์คนจนจังก๊อฟอนนท์อาสาผู้หลวงจังก๊อฟอนนท์จิตอาสา พร้อมที่จะไปช่วยครับเพราะ ท่านก็ระดมระดมพลเรียกอาสาประชาชนเข้าแล้ว <laughs> ปวดหัวนะมึง เอาครับผมปวดหัวไม่เป็นไรครับผมมีหัวนะฮะ ไม่ต้องมีผัวก็ได้ นะฮะเหมือนผู้หญิงที่เก่งครับมีหัวไม่ต้องมีผัวก็ได้เหมือนกันครับผม ผมอยากจะไปรบแล้วฮะเอาให้จบ อย่างนี้เราเสียฮะเสียเยอะ พลเรือนเราก็บาดเจ็บล้มตายเขายิงแบบขี้โกงครับผมครับเขาไม่ได้กำจัดทหารเราเลย เขาจะกำจัดพลเรือนไปแล้วครับผมทุกท่านครับพร้อมครับพร้อมทำ ระเบิดพีชีพติดโดรนไปฮะ